ฉลองที่สกีสกับซันพีผ่านเข้าสู่รอบจริง ชนแก้ว ชนแก้ว
สุดยอด นี่ก็อร่อยมากเลยล่ะ
ใช่ใช่วันฉลองทั้งทีไม่ดื่มได้ไงล่ะนะ
คุณฮารุโกะพรุ่งนี้มีซ้อมนะคะเพลาๆลง
ฮารุโกะจังตั้งหาก
สุสุจังไม่กินเหรอ
เปล่าค่ะคือว่าปกติ ทุกคนจะหารเท่ากันใช่ไหมล่ะคะ คือว่าฉันน่ะ
ใช้เงินเดือนจนหมดตัวอีกแล้วเหรอ
มันช่วยไม่ได้นี่คะก็ท่านแม่บอกว่าเพราะฉันมาเป็นไอดอลตามใจชอบก็เลยระงับบัตรน่ะ
สุสุจังเรียนวิธีบริหารเงินสักหน่อยก็น่าจะดีนะ
อืมแต่ว่าวันนี้สบายใจได้เลยนะเพราะทั้งหมดคุณมากิโนะเลี้ยงแหละเอ๊ะ
ฉลองที่รอดก็ถึงรอบจริงได้ไงครั้งต่อไปให้เนื้อย่างเลย
แหมผู้จัดการสุดป๋า
คุณมากิโนะ
เรียกคุณนำหน้า
ทำยังไงดีคะเขาบอกว่าเนื้อย่างล่ะ
แล้วถ้าชนะเลิศจะได้อะไรกันนะ
คุณฮารุโกะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะคะ
ฮารุโกะจัง
ปล่อยไปสักพักแล้วค่อยมาปลุกเธอ
ทำไมถึงขายไม่ออกนะทั้งที่น่ารักตั้งขนาดนี้